แกตอนนี้อยู่ที่แสนกว่าๆ130,000นะท่านผู้ชมนะ ไปแบบ โอ้โหไม่ต้องกังวลอะไรเลยไปแบบไม่ต้องกังวลนะครับผมโอ้โหมา เปิดประเดิมมาขวานแล้วครับผมท่านผู้ชมโอเคไป150ไป โอ้โหดูดโอ้ยดูดโอ้โหมาอีกแล้ว82 big win ไปดิจังหวะนี้ โอ้โห ดูดยับแล้วก็บวกยับลุ้น10อุ้ย20 20ครับผมสวยครับผมมา อุ้ย กลับไปทุนนะครับผมโอ้โหถ้ามีต่อนะ40แน่นอนแบบนี้ โอ้โหถ้ามีต่อนะท่านผู้ชมนะโอ้โหคอมโบ8รอบ SK
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคแล้วผมกลับมาอยู่ในโรม่านะผมในรอบนี้ เราจะไป4ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ถึง150ค่อยเปลี่ยนเบ็ดนะครับผมท่านผู้ชมไม่รู้จะถึงหรือเปล่า <laughs> โอ้วันนี้ได้เยอะเลยนะผมโอ้โหบอกเลยเมื่อวานก็เยอะวันนี้ก็เยอะเอาดิวะ สไตล์เดิมของเรานะผมท่านผู้ชมเนาะ 4.5 กับ 7.5 นะท่านผู้ชมนะ แกตอนนี้อยู่ที่แสนกว่าๆ130,000นะท่านผู้ชมนะ ไปแบบ โอ้โหไม่ต้องกังวลอะไรเลยไปแบบไม่ต้องกังวลนะครับผมโอ้โหมา เปิดประเดิมมาขวานแล้วครับผมท่านผู้ชม โอเค150นะถึง150นะเราไป15นะครับผมท่านผู้ชมนะ เอาว่ะ ไวด้วยไม่ถึง1นาทีขวานมานะฮะท่านผู้ชม <laughs> ไป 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 โอ้โหดูดโอ้ยดูดโอ้โหมาอีกแล้ว82 big win ไปดิจังหวะนี้ โอ้โห ดูดยับแล้วก็บวกยับเหมือนกันนะผมท่านผู้ชมโอเค ไม่ไป15ละตอนนี้ ทุนเพิ่มเข้ามา139แล้วผมไป 13.5 นะครับผมท่านผู้ชม กดเองทั้งหมดนะครับผม แต่ใส่เทอร์โบด้วย มาไว มาเร็วเกมเร็วเลยว่ะตอนนี้ เกมเร็วจริง ออกอะไรไม่รู้เมื่อกี้น่าจะได้ขวานกับ มงกุฎใช่ไหม ขวานกับมงกุฎใช่ป่ะ <laughs> big win เลยยัดเข้ ทำเป็นเล่นไป ไป โอ้ไม่ไหวบอกไหวนะผมแบบนี้โอ้โหโอ้โหโดนดูด <laughs> เอา ใส่ให้สุดหยุดที่คำว่าหมดตัวนะครับผม โอ้โห 7.5 เราโอ้โหไม่น่าเข้าเลยว่ะ อุ้ยไม่น่าเล่นแบบนี้เลยว่ะท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเสียดาย โอ้โหเกินโคตรเสียดายจริงๆเอาจริง โอ้โห คือท่านผู้ชมคือแบบ 7.5 ของผมคือแบบมาโคตรดีแล้วอะไม่น่าเพิ่ม bet เลยว่ะหุ้ยวันนี้เพิ่ม bet แล้วเป็นอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม วันนี้ผมลองเพิ่ม bet ไปหลายครั้งแล้วนะท่านผู้ชมนะแต่ไม่เข้าเลยนะฮะ เอาว่ะ ตอนเที่ยงนะผมก็เล่นให้ดูเนาะ ว่าตอนโอ้โห 7.5 นี่อย่างสวยพอเพิ่มไป 15 เท่านั้นแหละแล้วผมมาลองอีกครั้งตอนนี้นะ ตอน 4:30 นะผมท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมมันเหมือนเดิมเลยวะ โอเค โอเคไม่ไหวนะเดี๋ยวผมไป bet หนักวันนี้ผมยังไม่ได้ลองเนาะเดี๋ยวไป bet หนักดีกว่านะผมท่านผู้ชม โอเคอีก6สุดท้ายไป ไม่มาเฉยเลยเว้ยเมื่อกี้โอ้โหอุตส่าห์ออกแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคไป โอเคนะครับผมมา300นะครับผมวันนี้มา ทุนหนักแม่งต้องได้แล้ววะท่านผู้ชม ไป300วันนี้รอบนี้เอาเข้ามาหนักหน่อยนะเมื่อกี้นะผมเข้ามา100เดียวตอนนี้เข้ามา300โอ้โห ดูจากทรงนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหมันจะออกมามันก็ออกเว้ยมันจะดูดมันก็ดูดเลยเว้ยมันดูดตั้งแต่ที่ผมขึ้น13ไปนะเมื่อกี้ อุ้ยโบนัสเกือบเข้าอีกอะ นี่แหละรอบนี้นะผมเนาะดูเหมือน ได้หน่อยนะขอมาดีๆหน่อยนะ มาครับผม4 นาทีครึ่งโอ้โหเมื่อกี้เข้าไปแบบ โอ้แม่งกดย้ำๆเลยเว้ยผมเมื่อกี้ผมคิดอะไรของผมอยู่ไม่ได้ โอเคมาครับผมสวย30ได้โล่5ตัวมาครับผม โอ้แต่ถ้าได้แบบเหมือนเมื่อกี้นะท่านผู้ชมนะบอกเลยผมหยุดเลยนะท่านผู้ชมนะ ได้ขวาน5ตัว2รอบเลยนะผมท่านผู้ชมโบนัสเกือบเข้า โอ้โห เอาไปให้สุดนะครับผมเนาะไปให้สุดไปให้สุด โอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ดูจากทรงนะท่านผู้ชมนะมันคือแบบ โอ้มันไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้ <laughs> ผมก็พลาดตัวเองด้วยนะท่านผู้ชมนะไป3เดี๋ยวขึ้น45ดีไหม โอ้วันนี้คือแบบเล่นหนักเลยนะ เล่นหนัก รอบนี้ก็หนักเหมือนกัน โดนหนักเลยเมื่อกี้ <laughs> ขวาน5ตัว2รอบก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเมื่อกี้ได้บิ๊กวินด้วย มันอย่างไวอ่ะ combo 2โอ้ย combo 3ไม่เข้าหรอก ยากนะผมบอกเลยว่ายากมาก combo 3เนี่ย โอเคมาไหม ขอโล่มาเถอะแถว3ไป โอ้ยมาแถว2กับแถว1เพื่อ โอ้โห ผมนี่กุมขมับกำขมุบเลยนะผมตอนนี้ ไป โอ้300ก็ไม่ได้นี่ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วไปนะผมสวย5ตัว เมื่อกี้ยังได้วะ มันเล่นเล่นกับผมแล้วนะรอบนี้นะผมท่านผู้ชม โอ้เสียดายไปพลาดตรง 7.5 ไม่น่าจะขึ้น bet เลยว่ะ ขึ้น bet จาก 7.5 ไป 13.5 นะฮะท่านผู้ชมโคตรจะเสียดายโอเค free spin นะผม ปึ๊บเอา free spin 5ไปครับผมมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น10สวยครับผม4ตัวมีลุ้น10อุ้ย20 20ครับผมสวยครับผมมา อุ้ย กลับไปทุนนะครับผมโอ้โหถ้ามีต่อนะ40แน่นอนแบบนี้ โอ้โหถ้ามีต่อนะท่านผู้ชมนะโอ้โหคอมโบ8รอบ SK 4 5 6 7โอ้โห8รอบ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย2รอบแล้วนะผมได้วันนี้นะท่านผู้ชมนะ2รอบแล้วได้วันนี้นะผมเมื่อกี้ก็ได้ แต่ลงคนละเวลานะท่านผู้ชมไปหาดูในช่องโจ๊กหมูสู้โรม่าเลยนะครับผมโอ้โห วันนี้ free spin 20มาแบบ2ครั้งเลยนะผม เวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะผมตอนเย็นๆนะฮะท่านผู้ชมนะ เอาว่ะ ถือว่ารอบนี้ก็โอเคนะท่านผู้ชมนะ เอาแต่โดนดูดอะทำไมเนี่ยโอ้โห เอาโดนดูดเฉยเลยโอ้ขนาด free spin ยังโดนดูดนะเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะ โอ้โหไม่อยากจะรู้เลยถ้ามาถ้าไม่ใช่ free spin นะถ้ามันดูดขนาดนี้โอ้โหน่าจะหมดนะฮะ ดีนะเป็น free spin เพื่อน โอ้ย เฮ้20อีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะผมท่านผู้ชมโอเคสวย เหลืออีก9โอ้โหเยอะอยู่เยอะอยู่มา เอาว่ะแม่งเอาเรื่องจัด ได้ไหมเพื่อนได้ไหม โอเคครับผม430 <coughs> ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะผมเนาะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหอาการฟุกของจริง โอเค แล้วก็ bet เดียวกันด้วยนะผม bet 30รอบแล้วเราก็ได้นะครับผมรอบนี้เราก็ได้อะ โคตรจะสุดกุดจะโซด โอเค ไป2รอบสุดท้ายนะผมท่านผู้ชม อุ้ยมาแบบ มาแบบมันโคตรโหดเลยว่ะท่านผู้ชม โอเคคืนกำไรเมื่อกี้นะครับผม100ก็รวมกันเป็น400ใช่ไหมแล้วตอนนี้เราบวกเพิ่มมาหูเยอะอยู่เยอะอยู่ อุ้ย เอาว่ะ อุ้ย โอเค อุ้ย สะใจเว้ยโอเคครับผมสวย180โอ้180โอ้ลงมาอีก เกมไม่จบ combo 3ลงมาไหม combo 3 combo 4เปล่า โอ้จบสวยนะจบสวย combo 4ดูดิ โอ้โห เกือบ combo 5ด้วยอะ โอ้เกือบพันเลยเย็ดแค่เกมถือว่าดีนะผม400หักลบไปนะผมเนาะหักลบ400ไปก็ได้ประมาณ300อุ้ย400โอ้500เลยดิ เพราะเป็น900นะผมท่านผู้ชมโอเคปัดเศษเล่นไปนะผมโอเค900พอ นะครับผมเนาะหักลบทุนเข้ามาก็โอ้โหกำไร500โอ้สุดจริงครับผมท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมเวลาก็ จะ5 โมงแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าสวยมากนะครับผมท่านผู้ชมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดโจ๊กหมูขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายฮะจุ๊บจุ๊บ